นี่ทุกคนรู้กันไหม การวิ่งมาราธอนเนี่ยแทบจะเรียกว่าการวิ่งแห่งความตายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ไหนใครมีความฝันอยากจะวิ่งมาราธอนให้จบบ้าง ยกมือขึ้น อ่ะ ใครอยากยกยกไปนะคะ ส่วนตัววิวไม่สู้ค่ะ ขอแค่แบบมินิมาราธอน half marathon อันนี้พอและไป full marathon ไม่ไหวจริงๆนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเหนื่อยเหมือนจะตายอ่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่เหนื่อยเหมือนจะตายแต่ว่ามันตายได้จริง ๆ เลยนะคะ แล้วทุกคนรู้กันไหมว่ามันไม่ใช่แค่ว่ามันมีคนตายระหว่างการวิ่งมาราธอนหรืออะไรนะ แต่ที่มาที่ไปของการวิ่งมาราธอนเนี่ยเกี่ยวข้องกับความตายถึงขนาดที่เราอาจจะเรียกการวิ่งมาราธอนว่าการวิ่งแห่งความตายได้เลยค่ะ ว่าแต่เอ๊ะการวิ่งมาราธอนเนี่ยมันไปเกี่ยวกับความตายยังไงทำไมวิวถึงพูดแบบนั้น ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Ocean Club Application แอปสำหรับคนรักสุขภาพจาก Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต
ปัจจุบันเนี่ยนะคะต้องบอกว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ยฮอตฮิตจริงๆค่ะ คือจัดกันทั่วบ้านทั่วเมือง เดี๋ยวก็วิ่งมาราธอนรอบสนามนั้นวิ่งมาราธอนรอบจังหวัดข้ามจังหวัดวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่คือโอ้โหเยอะแบบเยอะเลยนะ แล้วในแต่ละงานเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีคนมาเข้าร่วมกันหลากหลาย ก็คือมีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ บางคนมาวิ่งเอาสุขภาพ บางคนมาวิ่งเอาสถิติ เพราะหลายคนเนี่ยเชื่อว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายเท่านั้นค่ะ แต่มันเป็นการวิ่งเพื่อแบบจิตวิญญาณอะถึงขนาดที่มีคนเคยพูดเอาไว้เลยนะ บอกว่าถ้าคุณอยากวิ่งเนี่ยนะวิ่งไมล์เดียวก็พอ แต่ถ้าคุณอยากพบชีวิตใหม่เนี่ยนะค่อยมาวิ่งมาราธอน แล้วมันก็ถึงขนาดที่ว่ามีคนไปเติมอีกนะคะ บอกว่าถ้าคุณอยากวิ่งเนี่ยวิ่งไมล์เดียวก็พอ ถ้าคุณอยากพบชีวิตใหม่ค่อยไปวิ่งมาราธอน แต่ถ้าคุณอยากพบพระเจ้านะนู่นเลยวิ่งอัลตร้ามาราธอนจ้ะฟังแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่อยู่นอกวงการวิ่งคงแบบว่าเริ่ม get แล้วว่าเฮ้ยการวิ่งมาราธอนมันไม่ใช่การวิ่งธรรมดา เพราะมันถึงขั้นที่มีคนบอกว่าคุณจะได้พบชีวิตใหม่ คุณจะได้พบพระเจ้าอะไรเลยนะ ซึ่งสาเหตุง่ายๆนะคะ ก็เพราะว่าการวิ่งมาราธอนน่ะระยะทางมันไกลมากทุกคนสำหรับใครที่แบบอาจจะเคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้ระยะทางนะเดี๋ยวบอกระยะทางให้ฟัง คือการวิ่งเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นหลายระยะทางนะคะ เอาแค่แบบที่จัดบ่อยๆในไทยเนี่ยนะก็จะมี ห้า ระยะด้วยกัน คือถ้าเรานับมาราธอนเป็น หนึ่ง หน่วยเนี่ยนะคะ นั่นคือระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรค่ะทุกคน วิ่ง สี่สิบสอง กว่าๆกิโลเมตร โอ้โห เยอะนะทุกคน แต่สำหรับคนที่วิ่งไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็ตัดทอนลงมาเป็นฮาล์ฟมาราธอนก็อ่ะครึ่งนึงไป ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มินิมาราธอนไป สิบ กิโลเมตร fun run ไป ห้า กิโลเมตร ส่วนสำหรับใครที่แบบบ้าพลัง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร มันน้อยไปก็จัดเต็มไปเลยจากอัลตร้ามาราธอนคือไกลกว่านั้นไกลกว่านั้นไปเลยแล้วแต่ใครจะจัดเท่าไหร่นะคะ แน่นอนว่าที่วิวเล่าแบบนี้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยเอามาราธอนเป็นหลักเนื่องจากมาราธอนมันเกิดมาก่อนแล้วอันอื่นๆเนี่ยเขาถึงซอยย่อยหรือว่าเพิ่มจากมาราธอนมานะคะคำถามคือแล้วการวิ่งมาราธอนเนี่ยมันมาจากไหนทำไมอยู่ดีๆมนุษย์เราถึงเกิดพุทธิปัญญาว่าฉันอยากจะวิ่งไกลขนาดนี้ คนที่เสนอแนวคิดเรื่องการวิ่งมาราธอนขึ้นมาคนแรกเนี่ยนะคะ เขาไม่ใช่นักกีฬาค่ะทุกคน แต่เขาเป็นนักภาษาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะคะ ชื่อว่าคุณมิเชลเบรอัลค่ะ คือเขาเสนอขึ้นมาว่าในการแข่งกีฬาโอลิมปิกเนี่ยนะทำไมเราถึงไม่จัดแข่งวิ่งระยะไกลบ้างล่ะ แล้วพอเขาเสนอขึ้นมาเนี่ยนะไอเดียเนี้ยของเขาก็มีการเอาไปใช้จริงๆนะคะ คือในปี หนึ่งพั พันแปดร้อยเก้าสิบหก มีการจัดแข่งวิ่งระยะไกลขึ้นมาในโอลิมปิกเป็นครั้งแรกนะคะ โดยเส้นทางที่เขาใช้เนี่ยตอนนั้นก็มีระยะประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์ด้วยกันนะคะ คือถ้าตีเป็นกิโลเมตรเนี่ยก็จะประมาณ สี่สิบจุดสองสาม กิโลเมตรค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยใกล้เคียงกับการวิ่งมาราธอนปัจจุบันมากๆเลย แต่ว่ามันไม่ได้ตรงกันเป๊ะๆนะ คือประมาณว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้วัดเอาระยะทาง แต่เขาวัดเอาว่าเออเขาอยากให้วิ่งจากจุด A ไปจุด B เนี่ยมันจะระยะทางเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ นี่มันคือสาเหตุที่ทำให้ตัวเลขมันไม่ได้ลงตัวนะ ปรากฏว่าจัดขึ้นมาครั้งแรกอะทุกคน นักวิ่งเกินครึ่งคือวิ่งไม่จบนะคะ เพราะเหนื่อย นี่ขนาดนักกีฬานะ ส่วนผู้ชนะคนแรกเลยเนี่ยนะคะ เป็นนักวิ่งชาวกรีกค่ะ ชื่อว่าสปิริดอนลูอิสค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเขาแบบคลิปโชเก้ปัจจุบันนี้นะวิ่งแบบสบายๆชิวๆเขาก็คือวิ่งไปวูบไปนะ มีวูบไปบ้างระหว่างทาง แต่เขาก็แบบเหมือนสปิริตก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มาวิ่งต่อนะคะ และแน่นอนว่าถึงเขาจะเป็นแชมป์มาราธอนคนแรกนะ แต่ตามข้อมูลเท่าที่วิวหามาได้คือเขาไม่กลับมาแข่งวิ่งมาราธอนอีกเลยจ้ะ เรียกได้ว่ากว่าจะได้ที่หนึ่งมาก็คือสะบักสะบอมแบบชีวิตนี้จะไม่เอาแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งการวิ่งมาราธอนเนี่ยเขาก็เลยใช้ระยะแบบนี้กันมาวิ่งแบบนี้กันมานะคะ จนระยะทางเนี่ยนะคะมันเพิ่งจะมาปรับเป็น สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร หรือว่า ยี่สิบหก ไมล์ สามร้อยแปดสิบห้า หลาพอดีเป๊ะเนี่ยทีหลังค่ะก็คือตอนมีการจัดแข่งโอลิมปิกที่ลอนดอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเขามีการปักจุดกันคือเน้นเอาสถานที่สำคัญเป็นหลักค่ะ ประมาณว่าควีนอเล็กซานดราของอังกฤษตอนนั้นน่ะบอกว่าฉันอยากให้ทุกคนวิ่งจากหน้าวินเซอร์แคสเซิลปราสาทวินเซอร์เนี่ยนะ แล้วก็วิ่งไปจบหน้าที่นั่งของสมาชิกราชวงศ์ที่โอลิมปิกสเตเดียมมันก็เลยได้ระยะทางเท่านี้เป๊ะๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ใช้ระยะทางนี้กันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ต้องเริ่มจากสนามหญ้าหน้าวินเซอร์แคสเซิลเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเขาว่าอยากให้เหมือนกับราชวงศ์เด็กๆที่อยู่ในวินเซอร์แคสเซิลสามารถเห็นนักวิ่งออกตัวสตาร์ทได้นะคะ ส่วนที่ต้องไปจบตรงโอลิมปิกสเตเดียมตรงหน้าที่นั่งของราชวงศ์เนี่ยก็เพราะว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด กับควีนอเล็กซานดราจะได้เห็นแบบคนเข้าเส้นชัยเต็มๆค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าจนถึงตอนนั้นนะที่มีการเปลี่ยนระยะทางเนี่ยการวิ่งก็ยังสะบักสะบอมเหมือนเดิมนะคะ ยังมีคนวูบบ้างอะไรบ้างถึงขั้นมี story ว่าแบบมีกรรมการต้องเข้าไปช่วยคนที่วูบแล้วนี่ก็ลุกขึ้นมาวิ่งต่อแล้วสุดท้ายก็แบบโดนตัดสิทธิ์ไปเพราะมีคนเข้าไปช่วยอะไรอย่างนี้เลยอะ่ะก็คือระยะทางการวิ่งมาราธอนเนี่ยนะเป็นระยะที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนวิ่งอะร่อแร่อยู่แล้วคือมันไม่แปลกที่คนวิ่งทุกวันนี้จะร่อแร่เพราะตอนสร้างเขาก็ร่อแร่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าคนสมัยก่อนแข็งแรงสมัยนี้แบบว่าอ่อนแอลงวิ่งแล้วเหนื่อยวิ่งแล้วพบพระเจ้าแบบว่าสมองโล่งอะไรอย่างนี้นะสมัยที่เกิดแรกๆคือไม่ใช่แค่แบบว่าสมองโล่งพบพระเจ้าเขาวูบกันเลยจ้ะแต่ก็ต้องบอกว่าไอการวิ่งมาราธอนเนี่ยที่ผ่านมาที่บอกว่าระยะทางเท่านั้นแล้วเพิ่มมาเป็นเท่านี้เนี่ยมันก็เป็นแค่เหมือนแบบความนิยมเป็นอะไรกันนะคะดังนั้นมันเปลี่ยนได้จนกระทั่งมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เขาถึงจะเริ่มมีการบันทึกกฎกันค่ะบอกว่าอ่ะหลังจากเนี้ยมาราธอนเอาระยะเท่านี้เป๊ะๆแล้วนะไม่ต้องเปลี่ยนและเอา สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนี่แหละประเด็นก็คืออยากรู้กันไหมว่าทำไมต้องเป็นระยะทางเท่านี้ด้วยทำไมครั้งแรกที่จัดวิ่งมาราธอนถึงจะต้องไปวิ่งเส้นทางนั้นทั้งๆที่ตัวเลขมันก็ไม่ได้ลงตัวอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้ตัวเลขสวยเลยอะคำตอบก็คือเพราะการวิ่งมาราธอนเนี่ยนะคะคุณนักภาษาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสคนแรกอะเขาไม่ได้คิดขึ้นมาจากอากาศธาตุแต่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากอีเวนต์ในอดีตอีเวนต์หนึ่งนะคะเรื่องของเรื่องก็คือคุณมิเชลเนี่ยนะคะที่เป็นคนคิดแบบการวิ่งมาราธอนเสนอขึ้นมาที่วิวเล่าไปเนี่ยเขา ไม่ใช่นักกีฬาไงอย่างที่บอกเลยคือเขาเป็นนักภาษาศาสตร์ ซึ่งคนที่ศึกษาภาษาศาสตร์อ่ะเขาไม่ศึกษาภาษาศาสตร์อย่างเดียวหรอกทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของคุณมิเชลนะมันต้องแบบมีความรู้รอบตัวนิดนึงเขาก็คงน่าจะศึกษาทั้งภาษาศาสตร์ทั้งวรรณกรรมวรรณคดี ประวัติศาสตร์ mytholo จง mythology อะไรศึกษาหมดนะคะ มันก็เลยทำให้เขาไปได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ในตำนานเป็นกึ่งๆ ระหว่างตำนานกับประวัติศาสตร์อะเรื่องนี้เกิดขึ้น สี่ร้อยเก้าสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ ก็คือเรื่อง The Battle of Marathon หรือว่าตำนานศึกเมืองมาราธอนนะคะ ซึ่งมันเป็นสงครามสมัยแบบกรีกโบราณนะทุกคน สมัยที่กรุงเอเธนเขาตีกับฝั่งเปอร์เซีย คือต้องบอกว่าเวลาเราบอกว่าอารยธรรมกรีกอย่างที่เคยเล่าไปในอารยธรรมกรีกเลยนะเขาอยู่รวมตัวกันหลวมๆนะคะ เป็นนครรัฐต่างๆ นครรัฐเอเธนก็คือกลุ่มนึง นครรัฐสปาร์ตาก็อีกกลุ่ม ไอเน่นก็อีกกลุ่มไอ้นนก็อีกกลุ่มนะ ทีเนี้ยเรื่องของเรื่องตอนนั้นเนี่ยนะคะก็คือมันมีกลุ่มชาวเอเธนใช่ปะนครรัฐเอเธนอะเขาไปช่วยอีกกลุ่มนึงก็คือชาวไอโอเนียนะคะ ชาวไอโอเนียเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นชาวกรีกเหมือนกัน แต่ว่าชาวไอโอเนียดันอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิเปอร์เซีย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเลย คือไม่ใช่พวกกรีกด้วยกันนึกออกปะทีเนี้ยชาวเอเธนเขาก็ไปช่วยพวกไอโอเนียพวกเนี้ยประมาณว่าเธอลุกขึ้นก่อกบฏกับเปอร์เซียเลยเดี๋ยวฉันช่วยเองอะไรนะ แน่นอนว่าโดนไปแบบนี้ในฐานะคนที่ปกครองไอโอเนียอยู่เปอร์เซียก็ต้องโกรธนะคะแล้วโกรธจัดเลย ดังนั้นเปอร์เซียก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้และฉันต้องกำราบเอเธนเอาให้รู้ว่าอย่ามายุ่งกับคนใต้ปกครองของฉัน เปอร์เซียก็เอาเลยส่งกองทัพเข้ามาทางเรือนะคะ ส่งเข้ามาเยอะเยอะเยอะแล้วก็ตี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 ฝั่งเอเธนก็แบบโอ๊ยถอยร่นถอยร่นถอยร่นไปเรื่อยๆคือสู้ไม่ได้อะตอนนั้นเนี่ยนะคะฝั่งเปอร์เซียเนี่ยเหลือทหารประมาณแบบ สามหมื่น คนอะในขณะที่ฝั่งเอเธนคือเหลือไม่ถึงหมื่นแล้วนะ ดังนั้นเปอร์เซียก็มั่นใจมากว่ายังไงฉันก็ชนะคือมันห่างกันเกินไปอะจำนวน ทีเนี้ยเปอร์เซียก็คือตีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะนั่นก็คือที่ทุ่งมาราธอนนั่นเองนะคะซึ่งทุ่งมาราธอนเนี่ยตั้งอยู่ห่างจากกรุงเอเธนประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์ก็คือ สี่สิบสองจุดหนึ่งสองห้า กิโลเมตรที่เราคุยๆกันมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละพอเปอร์เซียมาถึงนะคะเปอร์เซียก็เหมือนแบบมาหยุดทัพอยู่ตรงทุ่งมาราธอนตรงนี้แล้วก็ส่งม้าตัวเองกลับขึ้นเรือไปอะไรไปฝั่งเอเธนก็รู้สึกว่าเอาแล้วฉันไม่ได้แล้วฉันไม่สามารถสู้เองได้แล้วเพราะว่าทหารฉันมันแบบจะหมดแล้วไงดังนั้นฝั่งเอเธนนะคะก็เลยส่งทหารผู้กล้าไปคนนึงค่ะชื่อว่าไฟดิพีดิสนะคะบอกว่าไปเลยวิ่งไปเลยนะไปให้ถึงเมืองสปาร์ตาแล้วไปขอความช่วยเหลือจากสปาร์ตาซะบอกว่าในฐานะชาวกรีกด้วยกันเธอต้องมาช่วยฉันนะสปาร์ตาพอฝั่งเอเธนสั่งแบบนั้นนะคะไฟดิพีดิสก็เอาเลยออกสตาร์ทนะคะวิ่งไปค่ะวิ่งจากบริเวณนั้นนะไปที่สปาร์ตาเพื่อไปขอความช่วยเหลือซึ่งตรงนี้หลายคนฟังแล้วก็อาจจะเอเอนิดนึงว่าแล้ววิ่งไปเพื่อทำไมไม่ขี่มงขี่ม้าไปขี่รถศึกก็มีนะคะอันนี้ก็มีหลายคนวิเคราะห์เอาไว้บอกว่าเพราะว่าภูมิประเทศตรงนั้นน่ะมันเป็นภูเขาสูงชันแบบขรุขระอะไรอย่างนี้ถ้าสมมติขี่ม้าไปมันอาจจะช้ากว่าแบบวิ่งไปก็ได้นะดังนั้นสองขานี่แหละเร็วที่สุดและวิ่งไปเลยไฟดิพีดิสสู้เขาทีเนี้ยมันก็ฟังดูแบบว่ามันน่าจะจบประมาณว่าอุ้ยวิ่งไปถึงปุ๊บเฮ้ดีใจจังเลยไปหาชาวสปาร์ตาสปาร์ตาส่งคนมาช่วยเราชาวกรีกรวมใจเอาชนะเปอร์เซียได้เย่ แต่จริงๆแล้วเรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าไฟดิพิดิสเนี่ยวิ่งไปถึงจริงไหมไปถึงจริง แต่พอไปถึงปุ๊บปรากฏฝั่งสปาร์ตาบอกว่าโอ้ฉันก็อยากช่วยเธอนะ แต่ตอนนี้ฉันกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่แบบสำคัญมากปลีกตัวไปไม่ได้เลย ซึ่งอันนี้หลายคนก็วิเคราะห์ต่างกันบางคนบอกว่าเฮ้ยพิธีกรรมเนี้ยมันสำคัญกับชาวสปาร์ตามากจริงๆมันเหมือนเป็นวันที่เขาถืออะแบบไปช่วยไม่ได้จริงๆนะแบบคอขาดบาดตาย แต่บางคนก็บอกว่าสปาร์ตาเนี่ยปฏิเสธตั้งใจจะแบบเนียนๆปฏิเสธไปเลยนะคะใดๆก็ตามสรุปคือสปาร์ตาไม่มาช่วย ดังนั้นไฟดิพิดิสวิ่งไปถึงแล้วก็ต้องวิ่งกลับไปอีกรอบนะคะ ไปบอกเอเธนบอกว่าไม่มาช่วยจ้า ประเด็นคือในขณะที่ไฟดิพิดิสยังวิ่งมาไม่ถึงเนี่ยนะฝั่งเอเธนก็น่าจะรู้สึกตัวแหละว่าเฮ้ยฉันรอไม่ได้แล้วฉันรอให้มันช่วยเนี่ยไม่น่าจะรอด ดังนั้นฝั่งเอเธนก็เลยเหมือนแบบว่าอาศัยจังหวะที่เปอร์เซียกำลังงงๆอยู่ว่าอะจะยังไงอะไรเอออะเอออะเขาก็เลยใช้แผนนะคะ กระจายกองทัพของตัวเองเนี่ยเป็นหลาย ๆ ทางแล้วก็เหมือนแบบรุมเข้าไปตีกองทัพเปอร์เซียที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ ซึ่งทำให้กองทัพเปอร์เซียงงตาแตกแล้วก็เหมือนแบบแตกแพ้ไปซะอย่างนั้นด้วยแบบว่าแผนการการรุมการจัดวางกองทัพที่ถูกต้องอะนะ ส่วนฝั่งไฟลิพิดิสคือยังกลับมาแจ้งข่าวไม่ถึงเลยนะ ฝั่งเอเธนชนะแล้ว ส่วนฝั่งเอเธนก็แบบอ่ะฉันฉันชนะแล้วฉันทำไงดี อ๋อ สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือต้องแจ้งข่าวกลับไปที่กรุงเอเธนว่าเราชนะแล้วไม่ต้องห่วงนะทุกคน เราไม่ต้องแบบอยู่ในศึกสงคราม เราไม่ต้องแบบว่าแตกหนีไม่ต้องยกอพยพเมืองหนีแล้วนะ ดังนั้นนะคะเขาก็เลยส่งทหารอีกคนนึงชื่อว่ายูเคลสค่ะ บอกว่ายูเคลสยูเคลสไปกลับไปเอเธนไปแจ้งข่าวหน่อย ซึ่งวิธีที่ยูเคลสเดินทางไปก็คือแน่นอนค่ะวิ่งเหมือนกันยูเคลสนี่ก็คือออกวิ่งเลยสตาร์ทจากทุ่งมาราธอนวิ่งกลับไปที่กรุงเอเธนนะคะ ซึ่งยูเคลสนี่ไม่ได้วิ่งไปตัวเปล่านะ แต่ว่าเขาเป็นนายทหารไงดังนั้นเขามาเต็มยศนะคะ เสื้อกรงเสื้อเกราะโรมันดาบโล่อะไรไปครบอะไปเต็มยศแล้วก็วิ่งนะคะ ออกวิ่งจากทุ่งมาราธอนวิ่ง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 ไปจนกระทั่งถึงกรุงเอเธนยูเคลสนี่นะคะก็คือน่าจะสภาพยมพอสมควรละไปถึงก็คือพูดได้คำเดียวอะประมาณว่าเราชนะแล้วทุกคนเอ๊ะและยูเคลสก็ขาดใจตายตรงนั้นค่ะด้วยระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนะคะ ก็คือระยะทางตั้งแต่ทุ่งมาราธอนจนกระทั่งถึงกรุงเอเธนนั่นเองค่ะ และแล้วเรื่องตำนานการศึกแห่งทุ่งมาราธอนเนี่ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นตำนานที่มีคนเอาไปบันทึกในประวัติศาสตร์ เพราะเอาจริงๆ ถ้าเป็นฝ่ายกรีกก็บันทึกเหมือนกันนะแบบอุ้ยเท่มากคือเอาทหารแค่หมื่นคนไปชนะ สามหมื่น คน แล้วฉันชนะเปอร์เซีย ซึ่งแบบว่ากรีกกับเปอร์เซียมันเกลียดกันอยู่แล้วนึกออกปะดังนั้นนะคะ ก็เลยมีคนบันทึกลงไปในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเฮโรโดตัสหรือว่าพลูตาร์กนะคะ ก็เขียนเรื่องนี้เข้าไป แล้วเรื่องนี้มันก็กลายเป็นตำนานที่เล่าลือต่อๆกันพูดต่อกันพูดต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โห นี่ชาวเอเธนเท่มากสามารถเอาชนะได้นู่นนี่นั่น นี่นะ พอชนะเสร็จเขาวิ่งไปแจ้งข่าวเขาโอ้โหมันเป็นแบบ action นึกออกป่ะมันเท่ ปรากฏว่าเรื่องเนี้ยเขาก็เล่ากันมาตั้งแต่ก่อนคริสต์ศักราชใช่ไหมคะเล่ามาเรื่อยๆๆๆปรากฏว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ มีกวีชาวอังกฤษคนหนึ่งชื่อว่าโรเบิร์ตบราวนิงนะคะเขาก็เอาเรื่องนี้มาแต่งเป็นกลอนเป็นอะไรของเขาชื่อว่า The Battle of Marathon ค่ะ แต่ เขาอะน่าจะมึนเขาน่าจะงงนะคะ เขาก็เลยเอาเรื่องของไฟลิปพิดิสกับเรื่องของยูเคลสเนี่ยมารวมกันเป็นหนึ่งประมาณว่านี่นะมันมีการวิ่งแค่ครั้งเดียวคือการวิ่งไปแจ้งข่าวที่กรุงเอเธนว่าเราชนะแล้ว แต่คนวิ่งชื่อว่าไฟลิปพิดิสซึ่งจริงๆแล้วคนวิ่งคือยูเคลสนะคะ แล้วทีเนี้ยกลอนเนี้ยเนื่องจากมันแบบว่าอยู่ใกล้สมัยพวกเราไงดังนั้นมันก็ดังมันก็อะไรคนส่วนใหญ่ก็เลยจำสับสนค่ะ แล้วก็ไปจำเป็นว่าอ๋อเรื่องการศึกที่ทุ่งมาราธอนนี่นะมันเป็นเรื่องการวิ่งของไฟลิปพิดิสที่แบบวิ่งมาแจ้งข่าวอะไร แต่จริงๆแล้วอย่าลืมนะคะว่าคนวิ่งก็คือยูเคลสนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟลิปพิดิสวิ่งหรือว่ายูเคลสวิ่งเนี่ยสิ่งที่วิวจับใจความได้อย่างเดียวเลยก็คือโอ้โหทำไมคนเราถึงยังวิ่งมาราธอนกันอยู่อีกในเมื่อกำเนิดของมาราธอนที่มันเป็นแบบตำนานจริงๆ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณมิเชลเอามาเสนอการวิ่งมาราธอนเนี่ยมันคือการที่คนวิ่งไปแล้วก็ไม่ไหวที่ระยะทางนี้ นี่แหละคือระยะทางที่แบบว่าเป็นขีดจำกัดมนุษย์เป็นระยะทางที่วิ่งไปแล้วอ๋อไม่ไหวแล้วฉันขาดใจตายดีกว่านะคะ ก็คือเอาจริงๆเศร้านะถ้าเป็นยูเคลสเนี่ยอุตส่าห์เป็นทหารที่ผ่านศึกรอดจากสงครามมาได้อะไรมาได้ดันมาตายเพราะว่าวิ่งไปแจ้งข่าวชัยชนะซะอย่างนั้นแล้วไปขาดใจตายอะทุกคน ดังนั้นส่วนตัวนี่แหละสาเหตุที่วิวรู้สึกว่าการวิ่งมาราธอนเป็นการวิ่งที่อันตรายและเป็นการวิ่งที่น่ากลัวแล้วก็คือโอ้โหมันคือสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนแบบว่าหมดแรงวูบหมดแรงวูบแบบที่เล่าไป หรือบางคนก็แบบสติหลุดบอกว่าฉันไปพบพระเจ้ามาฉันค้นหาคำตอบของชีวิตได้จากการวิ่งมาราธอนนะคะ ประเด็นคือทุกวันนี้เราผ่านเวลาจากสงครามศึกที่ทุ่งมาราธอนครั้งนั้นต้องบอกว่า สองพัน ปีแล้วอะทุกคน แต่การวิ่งมาราธอนสำหรับคนที่ไม่พร้อมเนี่ยนะคะ ก็ยังมีคนที่บาดเจ็บ แล้วก็บางคนก็วูบหรือบางคนถึงขั้นเสียชีวิต ก็เห็นในข่าวกันอยู่ในวงการวิ่งกันเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ keyword มันอยู่ที่คำว่าไม่พร้อมทุกคน เรื่องของเรื่องก็คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราไม่พร้อม คือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถประเมินตัวเองได้ วันนี้ฉันพร้อมหรือวันนี้ฉันไม่พร้อม ที่ฉันรู้สึกไม่พร้อมเนี่ยฉันขี้เกียจหรือว่าฉันไม่พร้อมจริงๆ อย่างไรก็ตามไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าสุดๆนะคะ เรามีตัวช่วยมากมายเลยค่ะ ที่จะช่วยวัดแล้วก็ช่วยประเมินให้เรานะคะ ว่าวันนี้เราพร้อมหรือเปล่า แล้ววันนี้เนี่ยนะวิวอยากจะมาแนะนำตัวช่วยที่มีประโยชน์สุดๆให้กับทุกคนตัวช่วยหนึ่งค่ะ แต่แนะนำตรงนี้เนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยได้ feel เท่าไหร่ดังนั้นวิวว่าเราเปิดวาร์ปไปที่ที่ได้ feel กว่านี้ดีกว่าค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะวิวพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศมาที่ใจกลางย่านอโศกค่ะ ที่ Ocean Life Love Space นะคะ ที่นี่เป็น Flagship Store แห่งแรกของ Ocean Life ไทยสมุทรเลยค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะสร้างขึ้นมาจากแนวคิดรักคือพลังของชีวิต Love Empowers Your Life ใช้ความรักเป็นรากฐานและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทุกๆวัน ทั้งเพื่อตัวเองและเพื่อคนที่รักอย่างเต็มที่ โดย Ocean Life Love Space ได้พลิกโฉมหน้าของสำนักงานสาขาประกันชีวิตให้มีชีวิตชีวาและเข้าถึงง่ายมากขึ้น ด้วยบรรยากาศสบายๆและดีไซน์ที่ดูทันสมัยสุดๆค่ะ ถึง Ocean Life ไทยสมุทรเนี่ยนะคะเขาจะดูแลชีวิตพวกเรามา เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะ แต่ว่าเขาก็มีการปรับตัวตลอดนะคะ เพื่อความทันสมัยค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะเพื่อฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีเนี่ยเขาก็มีนวัตกรรมใหม่ออกมานะคะ เพื่อคนรักสุขภาพเลย นั่นก็คือ Ocean Club Application ค่ะ Ocean Club Application เนี่ยนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ได้มีแค่เรื่องประกันชีวิตนะคะ แต่ว่าเขายังส่งเสริมการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันด้วยค่ะ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะ ก็คือวัดได้หลายอย่างเลย เช่นเรื่องการวิ่งอย่างเงี้ยที่เราเล่าๆกันไป เขาก็จะเชื่อมต่อกับ wearable ที่เราใส่อยู่นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีการวัดค่าอะไรต่างๆ เช่นเอาระยะทางการวิ่งเราเป็นยังไง หรือในด้านสุขภาพอื่นๆ เขาก็วัดเหมือนกัน เช่น ความเครียด อัตราการเต้นของหัวใจ การนอนหลับเราเป็นยังไง และยังไม่พอนะ พวกแบบอาหารการกินของเราอย่างเงี้ย เราก็สามารถกรอกเข้าไปได้นะคะ เขาก็จะบอกค่ะว่าไอ้ที่กินไปเนี่ยกี่แคลอรี่อะไรยังไง เพื่อที่ว่าเราจะได้ป้องกันสุขภาพเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะเอาจริงๆนะ อย่างยูเครสที่เราเล่าๆกันไปเนี่ย ถึงจะบอกว่าภายนอกดูแข็งแรงดูเป็นนักรบแบบอ่ะกล้ามบึก แต่ใครจะรู้ว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างยูเครสอัตราการเต้นหัวใจเป็นยังไงตอนวิ่งเต้นเร็วเกินไปหรือเปล่า ที่ผ่านมาตอนไปสงครามนอนหลับสนิทไหมอาจจะนอนไม่พออยู่แล้วแล้วมาวิ่งอีก อาหารการกินก็ไม่ได้ดีแคลอรี่ไม่พอใดๆ ก็ไม่แปลกนะคะ ถ้าสมมติว่าวิ่งวิ่งไปแล้วแบบไม่รู้ตัวเองไงเราก็ถึงขั้นแบบขาดใจตายนะ ดังนั้นใครที่แบบเป็นสายวิ่งสายออกกำลังกายรู้ตัวเองไว้ก่อนก็คงดีกว่าค่ะ แล้วตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะคะ เขาไม่ได้แค่แบบจัดเก็บข้อมูลสุขภาพอะไรอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไอ้ที่เก็บไปที่เราทำทำไปเนี่ยมันจะแปลงเป็นคะแนนที่เรียกว่าโอชิคอยค่ะทุกคน แล้วเราก็สามารถเอาโอชิคอยไปแลกสิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้สุดยอดเลยไหมสุดยอดเหมือนกับการเล่นเกมเลยแต่ว่าวิธีได้คะแนนของเกมนี้คือทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งคะแนนได้ทั้งสิทธิประโยชน์คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ และตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะคะ ไม่ต้องเป็นลูกค้าก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้นะทั้งผ่านระบบ Android แล้วก็ iOS เลยค่ะ ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของ Ocean Life ไทยสมุทรนะคะ ในแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับกรมธรรม์เกี่ยวกับอะไรต่างๆของเราอยู่ครบจบในแอปเดียวเลย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเชียน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า call center หนึ่งห้าศูนย์สาม ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาละเล่าจบแล้วได้เวลาที่จะต้องไปรีบวิ่งแล้วทุกคนเพราะวิวอยากได้คะแนนโอชิคอยแล้วนะคะ จะได้ไปสะสมคะแนนไว้แลกสิทธิประโยชน์ ไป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 วิ่งกัน ไปว้าว